โอ้สั้นปักเลยลุงโอ้ลุงโอ้ดูดูดูนี่นี่นี่สั้นปุ๊กเลยดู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 เฮ้ยลุงโอ้เห็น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 กระโดงไหม
อ่าฮะ
ไอกระโดงดำๆเนี่ยมันใช่กระแห่ปะ
ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่กระแห่เหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตะเพียนเงินอินโด
ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็นตะเพียนเงินอินโด
ใช่ short body ด้วย
เอาตัวนี้ short body สวยเลยสวยเลยแต่ว่ามันเป็นตะเพียนเงินอินโดเหรอ
ใช่เพราะว่า
แล้วมันต่างกับกระแห่บ้านเราไง
ไอ้ตะเพียนเงินอินโดมันจะมีจุดดำขีดดำอยู่บนเนี้ยที่โคนใช่
กระโดงเหรออ๋อกระโดงข้างบนจะเป็นดำๆ
ส่วนกระแหเนี่ยมีมีทั้งข้างบนแล้วก็มีทั้งปลายหางใช่
ปลายหางหลัง อ๋อไอตัวนี้เออว่าปลายหางหลังมันไม่มีไม่มีคลิปดำๆนะมันดำแต่ข้างบนอย่างเดียว
ใช่ ใช่มันจะ
อันนี้เขาก็เรียกว่าอะไรตะเพียนอะไรอินโดอะไร
เขาเรียกกันทะเบียนเงินอินโดนะ
ตะเพียนเงินอินโดก็จะเหมือนกระแห่มากนะมันเป็นเหมือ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 นลูกผสมกระแห่กับตะเพียนทองไทยนะแต่เพราะตัวมันจะเป็นสีเหมือนทองไทยแต่ว่ามันมีกระโดงดำอย่างเดียวนะอย่างอื่นไม่ดำ
คล้ายๆอ่า ใช่ใช่ใช่มีลูกตอนโตให้ดูนี่
เออจะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาภาพ insert ก่อนตัวนี้ตะเพียนอินโด
ตะเพียนเงินอินโดไม่ใช่
ทองไทยมั่วแล้วเอาละตะเพียนอินโดเออตะเพียนเงินอินโดแล้วกันโอเคตะเพียนเงินอินโด
อินทะเบียนเงินอินโด
short body เอ้าแต่สวยแน่
ใช่
เลี้ยงไปงั้นสวยโอเคครับผมฝากด้วยครับไม่เหมือนกับกระแห่นะ